สวัสดีจ้า มาพอก็อยู่อีกแล้ว นี่เดี๋ยวมาเฮ็ด ได้กินสุพี่น้องกินที่เก่าจ้ะ คลิปคลิปสั้นๆเนาะกันอู๋ปลาจ้ะอู๋ปลากะแงงเอามาบวัตถุดิบเลย อันนี้ปลาผักปลากะแงงจ้ะคั่วเรียบร้อยแล้วพริกตูลาวผักซีลาวต้นหอมกระเทียม หัวยิงไข่ พริกแห้งจ้ะแล้วก็น้ำปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวแล้วก็เกลือจ้า อ่าอายุจิตำพริกแกงด้วยบัด กระเทียมใส่เลย หัวกินไข่ พริกแห้ง เกลือ หนึ่งช้อนอายิโนโมโตะ ตำ อืมนี่เฮียเลยล่ะ เดี๋ยวอายุตำก็ใกล้สิแหลกแล้วนะ ยังจะเอาลงใส่หม้อหม้อกำลังสิเริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวเราทักพี่ อึ๊บอืม อืมนี่พอเนาะ อืม อืม โอ้โอ้ฮัดแดกอู้อู้ ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวจ้า อืม เดี๋ยวปลาลงให้หมดเดือด นี่จ้ะปลา วัตถุดิบหลักของเราหม้อกำลังเดือด ปึ๊บ หมดเลย บ่จ้าบ่ต้องคนแล้วจ้ะรอให้หม้อเดือดเองเลย คนแล้วมันจะข้าว จ้ะระหว่างรอปลาสุกอยู่ก็จะมา ซอยหอมตัดหอมไว้ ไว้ อือหือ ใส่หม้อเลย ใส่หม้อล้าง เพราะว่าขี้ดินติดอยู่นำผักจะได้ออก มันจะได้สะอาด ดูโอ้ยแม่ก่อนนี่ มันจะไว้ตัวเล่าผักซีลาว
ผักซีลาว
อยู่กับสีเด็ดเอาแต่หมอนอ่อนมันจับเพราะว่ามันอันนี้แล้ว
อันนี้ก็คือของชำร่วยที่นางส้มได้มา <laughs> ได้มาจากงานแต่งตั้งได้พร้อม
เดี๋ยวมาจากหยังวะ บ่
มันเป็นทัพพี ตาเขา
เดี๋ยวจะหมอนอ่อนมัน ว่าผักมันเกิดโดนแล้ว เกิดมาโดนเลยเท่า
เฒ่าแล้วก็เลย แห้ง <laughs>
<laughs>
แห้งแล้วก็เลย
มันอ่อนจังยำง่าย หอม โอ้ยหอมผักซีลาว
หอมผักซีลาวหรือว่าหอม
กินกับอันแซ่บๆดิน้ำยาอันข้าวปุ้นนะผักซีลาวนะน้ำยาปลา ข้าวปุ้นน้ำยาปลากินแซ่บๆ
อืม เหลือแล้ว เอานี่ไปคนดีกว่า
อืม
คนเสร็จแล้วล้างก่อน
รับก่อนบัดนี้ อืมเสียวมือเนี่ยล่ะ ไม่โอ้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  โอ้ยฟองมาบักไก่อื้อ อืม
ลาเหยียบไปแล้วนะสองเทียนะ
บ่
มือนี้
เดี๋ยวรอให้ปลานี่จังสิเอาผักลง ปลากระสีเริ่มสุกแล้วพี่น้อง หอมหอมหอมเครื่อง หอมตะไคร้ หอมพริกหอมกระเทียม โอ้ย หมกหม้อนี่เด้อพี่น้องเอาไปตองมาหาหมกหม้อ อันนี้ก็เอิ้นอูจ้าอูปลา ใส่ หอมซีลาวนี่ตัวลาวได้บ้านเนี่ย โอ้โห กินกันน้ำมูลเนื้อหรอปลา โอ้ยหอมได้คำในลูกที่จำหอม <laughs> อืม ไอ้เมิดไม่ได้ รอให้ผักเปื่อยจังนั้นก่อนจังสิปรุง ผักยัง เขียวอยู่เดี๋ยวสิเหม็นเขียว มันจะกินบ่แซ่บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวฮาเฮสายแซ่บเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆนำเด้อจ้าคลิปไปเที่ยว กินข้าวเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้าขอบคุณค่ะ อืดอืมงามงาม